สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีเรื่องตื่นเต้นมาคุยกันอีกแล้วครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าจู่ๆประเทศมหาอำนาจประกาศปิดประตูใส่โลกคริปโตแบบเต็มรูปแบบ ตลาดจะเป็นยังไง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ข่าวร้ายที่ว่านี้อาจจะเป็นข่าวดีที่สุดของปีก็ได้ วันนี้ผมจะพาไปดูความจริงเบื้องหลังข่าวใหญ่ ที่อาจทำให้คุณมองกราฟเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ เริ่มกันที่ข่าวแรกที่ทำเอาไทม์ไลน์โซเชียลมีเดียร้อนระอุเลยครับ เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก มีกระแสข่าวใหญ่โพสต์โดย Crypto Rover ระบุว่าจีนประกาศปราบปรามคริปโตเคอเรนซีอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งครับ ในข่าวบอกชัดเจนเลยว่า รัฐบาลจีนไม่ยอมรับคริปโตเป็นเงิน กิจกรรมทุกอย่างถือเป็นอาชญากรรม และห้ามบริการจากต่างประเทศทั้งหมด เห็นภาพท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงขึ้นหาอยู่บนหน้าข่าวแบบนี้ หลายคนเริ่มใจคอไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ช้าก่อนครับ ผมอยากชวนทุกคนหายใจเข้าลึกๆ แล้วมาดูไส้ในของข่าวนี้กันครับ จริงๆ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แบบแกะกล่องเลยครับ ถ้าเราย้อนดูไทม์ไลน์ จีนมีนโยบายต่อต้านคริปโต โดยเฉพาะ Bitcoin มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วครับ จากนั้นปี สองพันสิบเจ็ด ก็แบนอีก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็แบนซ้ำ โดยเฉพาะการขุดเหมือง การประกาศในปี สองพันยี่สิบหก นี้จึงเหมือนการย้ำจุดยืนเดิมให้ชัดเจนขึ้นมากกว่าครับ คำถามสำคัญคือ ทำไมต้องออกมาประกาศตอนนี้ เหตุผลหลักๆ เลยคือเรื่องของความมั่นคงทางการเงินครับ จีนต้องการผลักดันเงินหยวน และสกุลเงินดิจิทัลที่รัฐออกเอง ให้แข็งแกร่งในเวทีโลก การปล่อยให้ Bitcoin หรือคริปโตตัวอื่นเติบโตแบบอิสระในบ้านเขา มันขัดกับเป้าหมายนี้ครับ เขาต้องการคุมทุกอย่างให้อยู่ในมือ ข้อดีของข่าวนี้คืออะไร ในมุมมองของนักลงทุนรุ่นเก่า ข่าวจีนแบนมักจะถูกมองเป็นสัญญาณซื้อครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ทุกครั้งที่จีนประกาศแบนหนักๆ ตลาดมักจะตกใจแค่แป๊บเดียว แล้วหลังจากนั้นราคาก็มักจะดีดตัวกลับขึ้นมาได้เสมอ มันเหมือนเป็นบททดสอบว่า Bitcoin แข็งแกร่งแค่ไหนแม้ไม่มีจีน และประวัติศาสตร์ก็พิสูจน์แล้วว่า Bitcoin อยู่รอดได้สบายๆครับ แต่ข้อเสียก็มีครับสำหรับมือใหม่ ข่าวแบบนี้สร้างความกลัวได้มหาศาลครับ มันทำให้เกิดความไม่มั่นใจ และอาจเทขายของดีในราคาถูกได้ ดังนั้นถ้าคุณเห็นข่าวแบบนี้ให้ตั้งสติ แล้วมองมันเป็นแค่เสียงรบกวนชั่วคราวครับ ตลาดคริปโตใหญ่กว่าประเทศใดประเทศหนึ่งไปแล้วครับ ข้ามมาที่ข่าวที่ สอง ครับ ข่าวนี้อาจทำให้แฟน ๆ เหรียญ XRP ยิ้มแก้มปริได้เลยครับ ทาง CoinDesk รายงานเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ว่า Ripple ได้เปิดเผยแผนผังสำคัญสำหรับการทำ DeFi ภาคสถาบันบน XRP Ledger ครับ แปลง่ายๆก็คือ Ripple กำลังสร้างถนนเส้นใหญ่ ให้ธนาคารและสถาบันการเงินระดับโลก เข้ามาใช้งานระบบการเงินแบบไร้ตัวกลาง โดยมีเหรียญ XRP เป็นพระเอกตรงกลางครับ เขาไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ แต่เขาเน้นเรื่องกฎระเบียบเป็นหัวใจสำคัญครับ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ปกติแล้วโลกของ DeFi มักจะถูกมองเป็นแดนเถื่อนที่ใครจะทำอะไรก็ได้ แต่สถาบันการเงินใหญ่ ๆ เขาไม่ชอบความเสี่ยงแบบนั้นครับ เขาต้องการความชัดเจน ต้องการกฎหมายรองรับ การที่ Ripple วางโครงสร้างพื้นฐานที่เน้นเรื่องการปฏิบัติตามกฎระเบียบ มันคือการปูพรมแดงเชิญยักษ์ใหญ่เข้ามาในสนามครับ ข้อดีชัดเจนมากครับ นี่คือการใช้งานจริง หรือ use case ระดับมหภาค ถ้าสถาบันการเงินใช้ XRP เป็นตัวกลางในการชำระบัญชีจริง ปริมาณการใช้งานจะมหาศาลขนาดไหนครับ มันไม่ใช่แค่การเก็งกำไร แต่มันคือการเป็นฟันเฟืองของระบบการเงินโลก ส่วนข้อสังเกตที่ต้องดูคือ สาย pure คริปโตบางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะมองว่ามันดูรวมศูนย์ หรือเข้าหาภาครัฐมากเกินไปไหม แต่นั่นแหละครับ ถ้าอยากให้ตลาดโตไปในระดับ mass การจับมือกับสถาบันการเงินอาจเป็นทางลัดที่ดีที่สุดครับ ราคา XRP ที่ฟื้นตัวขึ้นมาก่อนหน้านี้ ก็สะท้อนความคาดหวังตรงนี้ได้ดีเลยครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สาม ครับ เป็นเรื่องของพี่รองอย่าง Ethereum กันบ้าง ข่าวจาก Coin Bureau พูดถึงแผนระยะยาวที่น่าสนใจมากครับ ทีมพัฒนา Ethereum Foundation ออกมาเปิดเผยแผนรับมือกับคอมพิวเตอร์ควอนตัมหรือ Quantum Computing โดยตั้งเป้าว่าจะอัปเกรดระบบให้ปลอดภัยจากควอนตัมให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ ครับ หลายคนอาจสงสัยคอมพิวเตอร์ควอนตัมมันน่ากลัวตรงไหน ต้องบอกแบบนี้ครับ เทคโนโลยีนี้มันฉลาดและเร็วมาก จนมีความกังวลว่าในอนาคต มันอาจจะเจาะรหัสความปลอดภัยของ Blockchain ในปัจจุบันได้ Ethereum เลยต้องเริ่มวางแผนป้องกันตั้งแต่วันนี้ครับ ข้อดีของเรื่องนี้คือ มันแสดงให้เห็นวิสัยทัศน์ครับ Ethereum ไม่ได้มองแค่เดือนหน้าหรือปีหน้า แต่มองไกลไปอีก ห้าถึงสิบ ปี การเตรียมพร้อมเรื่องความปลอดภัยระดับนี้ จะสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนสถาบันได้มากว่าทรัพย์สินของพวกเขาจะปลอดภัยในระยะยาว และหลังจากอัปเกรด Pectra ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า System ก็รองรับการขยายตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ แต่ข้อเสียหรือจุดที่คนถกเถียงกันคือ ปี สองพันสามสิบ มันจะช้าไปไหม บางคนบอกว่า chain อื่นๆ เขาโฆษณาว่ากันควอนตัมได้แล้วนะ หรือบางคนก็กลัวว่าการอัปเกรดระบบใหญ่ขนาดนี้ จะมีความยุ่งยากซับซ้อนไหม แต่ส่วนตัวผมมองว่า ช้าแต่ชัวร์ดีกว่ารีบแล้วพังครับ นี่คือเสน่ห์ของ Ethereum ที่เน้นความเสถียรมาเป็นอันดับหนึ่ง ปิดท้ายด้วยข่าวเบาๆ ที่ทำเอาผมหลุดขำเลยครับ เป็นโพสต์จากคริปโตโรเวอร์เช่นกัน ที่แชร์มุกตลกเกี่ยวกับอดัมแบ็กครับสำหรับใครที่ยังไม่คุ้น อดัมแบ็กคือตัวพ่อวงการ Bitcoin ซี อี โอ ของ Blockstream คนที่ซาโตชิ นากาโมโตะยังต้องอ้างถึงใน White Paper ครับ ข่าวบอกว่า Bitcoin ไม่มีทางราคาลงไปถึง ศูนย์ ดอลลาร์หรอกครับ เพราะอดัมแบ็กตั้งออเดอร์รอซื้อ Bitcoin ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์เอาไว้แล้ว ฟังดูเป็นมุกตลกนะครับ แต่มันแฝงปรัชญาที่ลึกซึ้งมากครับ มันเป็นการตอกกลับพวกที่ชอบแช่งว่า Bitcoin จะมีค่าเป็นศูนย์ มุกนี้กำลังบอกเราว่า ตราบใดที่ยังมีคนเชื่อมั่นในเทคโนโลยีนี้ ตราบใดที่ยังมีคนเห็นค่าของมัน Bitcoin ไม่มีวันตายครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงชุมชนที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าราคาจะผันผวนแค่ไหน จะมีกลุ่มคนที่พร้อมจะช้อนซื้อเสมอ เพราะเขาเข้าใจในคุณค่าของมันครับ ดังนั้นใครที่กังวลว่าตลาดจะพังทลายหายไปเลย ให้ดูมุกนี้ไว้ครับ มีคนรอรับของถูกอยู่เพียบเลยล่ะครับ เอาละครับ สรุปภาพรวมวันนี้ เราเห็นจีนออกมา action เดิมๆ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณเก็บของรอบใหม่ เราเห็น Ripple กำลังพาคริปโตไปสู่โลกการเงินกระแสหลักอย่างจริงจัง เราเห็น Ethereum วางแผนความปลอดภัยข้ามทศวรรษ และเราเห็นความเชื่อมั่นที่ไม่มีวันสั่นคลอนผ่านมุกตลกของชาว Bitcoin ครับ ทั้งหมดนี้บอกอะไรเราครับ มันบอกว่าอุตสาหกรรมนี้กำลังโตวันโตคืนครับ ข่าวร้ายอาจทำให้ราคาแกว่ง แต่พื้นฐานและการพัฒนามันเดินหน้าตลอดเวลา หน้าที่ของเราคือ อย่าตื่นตูมไปกับพาดหัวข่าวครับ แต่ให้ดูเนื้อใน แล้ววางแผนการลงทุนด้วยสติครับ การลงทุนที่ดีที่สุดไม่ใช่การซื้อตอนราคาพุ่งครับ แต่เป็นการซื้อตอนที่เราเข้าใจมันจริง ๆ วันนี้คุณเข้าใจตลาดมากขึ้นแล้วหรือยังครับ ถ้าเข้าใจแล้วความผันผวนก็ทำอะไรคุณไม่ได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟังกันจนจบนะครับ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์ ช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้เฉียบคมขึ้นครับ ถ้าชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ บทวิเคราะห์เจาะลึกที่จะทำให้คุณทันเกมโลกคริปโตก่อนใคร ต้องกดติดตามช่อง Crypto Man เอาไว้เลยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี พอร์ตเขียวๆกันทุกคนครับ สวัสดีครับ